สวัสดีครับ สำหรับน้องๆ คนลาวนะครับ ที่สอบถามพี่นิกกี้มาว่านะครับ พี่นิกกี้คะ ถ้าหนูจดทะเบียนสมรสกับคนไทย อยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วหนูอยากให้มีผลทางกฎหมาย หรือว่าให้มีผลทางกฎหมายที่อยู่ที่บ้านประเทศลาว แล้วหนูจะต้องเริ่มต้นทำใหม่อีกรอบหรือเปล่าคะ หรือว่าหนูจะต้องทำยังไงคะพี่นิกกี้ เพราะว่าเวลาที่สามีผัวหนูเป็นคนไทยเนี่ย ไปพักอาศัยที่ประเทศลาวถึงจะไม่โดนจับนะครับ สำหรับคำถามนี้นะครับ พี่นิกกี้ก็อยากจะมาตอบน้องๆ นะครับว่านะครับ ถ้าน้องๆ ต้องการให้มีผลทางกฎหมายที่ประเทศลาวนะครับ น้องๆ ก็จะต้องทำเอกสารตีกลับไปที่ฝั่งประเทศลาวนะครับ แต่น้องๆ ไม่ต้องเริ่มต้นทำใหม่เหมือนตอนที่จดทะเบียนสมรสที่ไทย ที่มันเป็น